ชุมชนเจริญใจหมู่ที่ 6 ตำบลเทพารักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ซอยเจริญใจก็อยู่ที่ ซอยเทพารักษ์ 54 นะครับ ซึ่งวันนี้เขาจะมี เหมือนกับหลายๆที่ที่เขามีนะครับ ก็ จะมีชั้นแบ่งปันอิ่มสุข ช่วงโควิด-19 นะครับ ของชุมชนเจริญใจบ้านศรีเจริญ อันนี้กำลังจะจัดตู้ กำลัง จะจัดชั้นวางของนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ ที่เขาเตรียมมาไว้สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะอยู่สุดเขตขององค์การบริหารส่วนตำบล เทพารักษ์นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเทศบาลตำบลเทพารักษ์แล้วนะครับ แบ่งปันอิ่มสุข ช่วงโควิด-19 ชุมชนเจริญใจบ้านศรีเจริญ หยิบได้คนละ3ชิ้น แล้วก็จะมีข้าวกล่อง ข้าวถุง มีข้าวสาร มีน้ำ ดื่ม ปลากระป๋อง มีนม มีไข่ ไข่ถุงหนึ่งก็จะมีอยู่4ลูก มีมาม่า มีไวไว รสต่างๆ นะครับ
โอ้นี่ไง เข้าแถวเลย
มีแล้วเหนือชั้นก็จะอยู่
ต่อแถวข้างหลัง
เอาไว้ข้างนอกนะครับ
น้ำหวานค่ะน้ำหวาน
น้ำหวานก็แจกฟรีด้วยวันนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
น้ำหวานก็ฟรีนะครับวันนี้ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงอื่นก็มาอุดหนุน ก็มีผู้มีน้ำใจนะครับ ยก ไข่ยก นมนะครับและก็ซอย
ยังไม่หมดอ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด
ครับก็มีผู้ที่มีน้ำใจนะครับ ก็นำสิ่งของมา รวบรวมเพื่อที่จะให้คน มาหยิบได้นะครับแบ่งปันความสุขนะครับ มาหน้าดีครับ
สวัสดีครับเป็นไง งานเยอะในช่วงนี้
งาน
ได้ไหมได้ไหม ได้ค่ะได้นะคะ ถือของหน่อยก็ได้ค่ะถือของกันคนละอย่างหน่อยก็ได้ค่ะ ช่วยจับ ด้านจับด้าน
เข้าเลย
มองกล้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม
เอายัง อย่างเงี้ยไม่พร้อมยังเนี่ยเดี๋ยวหน่อยตรงนี้ตั้งหน่อย พอโอเคนะ1 2ครับวันนี้เป็นโครงการ แบ่งปันอิ่มสุขช่วงโควิด-19 นะครับชุมชนเจริญใจ บ้านศรีเจริญมีแนวความคิดจาก คุณดุสิตไทยตรงนะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6และก็ทีมงานนะครับก็เลยอยากจะคุยกับ ผู้ช่วยดุสิตนิดนึงครับ
คือความคิด แบ่งปันอิ่มสุขนะครับก็คือ ภรรยาท่านอัยการ นะครับก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแกก็โทรมาคุยว่า คุณดุสิต ตั้งตู้แบ่งปันอิ่มสุขกันดีไหม ท่านเป็นคนจุดประกายให้ผมหมายถึงว่าโยนไม้ขีดให้ผมแล้วผมเป็นคนจุด นะครับผมก็มาปรึกษา ทางอสม.และกรรมการของชุมชนเจริญใจ ก็มาเป็น แบ่งปันอิ่มสุขตรงนี้เกิดขึ้น นะครับวันนี้ ทดลองนะครับ วันนี้ทดลองแบบทดลองถ้าเดี๋ยวเย็นนี้จะประชาสัมพันธ์เสียงตามสายอีกครั้งหนึ่งว่าเราไปได้แล้ว เมื่อวานนี้ผมขอความร่วมมือไปทางบริษัทตะวันออก บริษัทตะวันออกแล้วนานมีนะแต่ตะวันออกก็เอาของมาแล้วก็บอกว่ามูลค่าประมาณ 3,000 นะครับของบริจาคนี้ ภรรยาท่านอัยการก็ให้มา 2,000 เป็นคนแรกเลย
มีนัก
บริจาคของมาม่าอะไรก็ มากันวันนี้นะฮะอาจจะทำได้ผมคิดว่าเป็นอาทิตย์ นะครับเราจะทำตั้งแต่ 8:30 ถึง 11 โมง นะครับถ้าของหมดก่อนเราก็เลิกก่อนถ้าของยังไม่หมดที่เราเตรียมมา ถึง 11 โมงเราก็เลิกแล้วก็เราจะทำต่อไปแต่ขอหยุดวันอาทิตย์วันหนึ่งนะครับ
แล้วโครงการเราจะมีกี่วันครับ
ถ้าดูตาม อุปกรณ์ ของนี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะแต่จะอาทิตย์กว่างั้นก็ดูที่ ประชาชนบริจาคสิ่งของเข้ามาครับ
จุดที่เราอยู่ตรงไหนครับเนี่ยบอกนิดนึงเผื่อคนดูแล้วจะมา
อยู่ที่ ซอยเทพารักษ์ 54 ชุมชนเจริญใจ นะครับ
อยู่ติดกับ
ตะวันออก
กามา นามีกามานะครับ
ครับ
อันคุณมีอะไรจะพูดไหมครับ
เสริม
ครับผมก็เห็นด้วยนะครับในโครงการดีๆแบบนี้ครับ ก็ขอฝากด้วยครับว่า มี บุคลากรของทางบริษัท สนับสนุนนะฮะมันก็ดีเราจะได้ มีประโยชน์สำหรับ ชุมชน ที่ ผมพวกเรานี้ได้ดูนานๆครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับโครงการดีๆอย่างนี้คิดว่าคงจะมีอีกนานและก็นานๆต่อไปเพื่อช่วยเหลือผู้ที่
ขอบคุณ
มีผลกระทบกับ โรคโควิด-19 นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ช่วยดุสิต คุณกุ๊ก พูดชื่อเล่นดีกว่านะ
ทีมงาน
แล้วทีมงาน ป๋าเทียนนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนทุกท่านนะครับที่มีวันนี้นะครับขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ
สามชิ้นนะฮะคนหนึ่งหยิบได้3ชิ้นแล้วออกไปเลย3ชิ้นนะครับ3ชิ้น
ตามใจหนูเอาอะไร
เอาวัดไข้ไหมอ่ะท่านประธานเนี่ย
ได้ยังคะ
ตัววัดอยู่ในกระเป๋าสีขาว
หยิบได้ยังคะท่าน
ได้เลย
เชิญเลยค่ะ
3ชิ้นหยิบอะไรเข้าไป3ชิ้น
อีกหนึ่งอย่างค่ะอีกหนึ่งอย่าง โทษทีนะคะ หนึ่งอย่างหนึ่งอย่าง
ครับแล้วชี้แจงให้ทราบก่อน
โทษทีนะคะ
ป้า ป้าเสร็จวัดก่อน วัดทำไมวัดก่อน วัดก่อนวัดก่อน เนี่ยวัดตรงนี้นะ
เดินขยับเข้าไปนะครับ ท่านหยิบได้3ชิ้นนะครับ ครับ ท่านได้แล้วนะครับกรุณากลับได้เลยนะครับ เพราะเราไม่ต้องการให้คนชุมนุมอยู่ที่นี่เยอะนะครับไม่ได้ไล่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ผู้หลักผู้ใหญ่เขาขับรถมาเห็นสวัสดีครับ ครับ สจ วันนี้มีท่านสตนะครับสตหนุ่มเราก็มา ครับ มีพี่ออสมี ด้วย ครับด้วยต้อย ท่านกำนันท่านผู้ช่วยแดง นะคณะกรรมการหมู่บ้านครับ เดี๋ยวเราต่ออีกหน่อยก็ดียืนตามจุดนะครับยืนตามจุดนะครับถอยหลังนิดนึงครับ พี่มาจุดนี้ครับพี่มาจุดนี้ ช่วยดูจุดด้วยนะครับที่จุดที่ยืนนะครับไม่ต้องเดินเข้าไปนะครับเดิน
นับนะครับ 1 2ขอกดไลค์ด้วยครับ โอเค1 2ออก นับนะ1 2 โอเค ขอบคุณครับสำหรับก๋วยเตี๋ยว
ถือไป
โอเค ครับตอนนี้ก็มีผู้ มีจิตเป็นกุศลเอาของมาให้นะครับ มามอบให้พอดีทีมงานเขากำลังจะเลิก ก็ขอขอบคุณมาก 1 2ขอกดไลค์ด้วยครับ เยี่ยม 1 2